สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ TGT Channel ครับ และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Legend of Zelda Breath of the Wild กันนะครับผมนะอ่าวันนี้ครับเราจะมาสอนอ่าวิธีการเพิ่มหัวใจแล้วก็ Stamina กันครับว่าเพิ่มกันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการหาเทพธิดารูปปั้น Hylia นะครับ ว่าอยู่ที่ที่ไหนบ้างครับอ่ะมาเริ่มการเพิ่มหัวใจกับ Stamina ก่อนครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องเอา Spirit Orb ทำการแลกกับ ไปแลกให้กับเทพธิดาครับ เพื่อเอาหัวใจกับ Stamina มาครับ โดยการที่ ใช้ Spirit Orb ทั้งหมดนะครับ สี่ อันด้วยกันครับ ต่อการแลกหนึ่งครั้งนะครับ Spirit Orb จะไปเอาจากการเคลียร์ศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้าพอเคลียร์ได้ครับ เราก็เข้าไปหานักนักบวชนะครับ เราก็จะได้ Spirit Orb จากนักบวชมานะครับผมนะ เมื่อเราเคลียร์สี่ศาลเจ้าได้ครบนะครับผมเราก็สามารถเอาไปแลกได้นะครับผมนะอ่านี่ครบสี่อันละ จากนั้นก็เอาไปคุยกับเทพธิดาครับก็แลกหัวใจออกมา สามารถแลกได้ทั้งหัวใจแล้วก็ stamina นะครับผมนะ แล้วแต่จะเลือกเลย อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มหัวใจนะครับผม แล้วก็สามารถเพิ่มหัวใจด้วยวิธีการไป จากการสี่สัตว์เทพก็ได้ครับ อ่ะ วันนี้เป็นวิธีการเพิ่ม stamina นะฮะ เราก็เลือก stamina ไปครับ อ่าวงของ stamina เราก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะทำให้ตัวละครของเรานะมีความอึดมากขึ้นนะฮะในการวิ่งแล้วก็ปีนป่ายอะไรได้มากขึ้นนะฮะ อ่ะอันนี้ก็ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราจะมาหา รูปปั้นเทพธิดา Hylia ว่ามีอยู่ที่ไหนบ้างครับ อ่ะ มาที่ตำแหน่งแรกเลยนะครับผมนะ จุดเริ่มต้นของเกมเลยครับผม ตอนเริ่มต้นนะฮะ จากชาย Resurrection นะครับ ไปที่เอ่อ Temple of Time นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเทพธิดา Hylia ที่ตำแหน่งแรกครับสำหรับแลก Spirit Spirit Orb นะครับ เพื่อไปแลกหัวใจกับ Stamina ฮะ อันนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง ฮะ ต่อมาครับผมไปตำแหน่งที่สองกันเลยนะครับผมนะ ตำแหน่งที่สองก็คือเราจะอยู่ที่ เกรูโดนะครับผมนะ ก่อนเข้าเมืองก็แปลงเป็นผู้หญิงซะก่อนนะฮะ แล้วก็ เดินเข้ามาในเมืองแล้วเลี้ยวซ้ายมา ตรงมาฮะจะมีรูปปั้นซ่อนอยู่ฮะ ต่อมานะครับผมจะไปที่เมืองคาคาริโกะนะฮะ อ่า คาคาริโกะ จะอยู่ตรงนี้ครับผม อ่า มาจากเริ่มสตาร์ทที่ศาลเจ้ามา แล้วก็ไปที่ ตรงกลางเมืองนะฮะ จะมีรูปปั้นอยู่กลาง อ่า หนองน้ำอยู่ตรงนี้ อ่า และอันต่อไปนะครับผมนะ เราจะไปที่เมืองลิโตนะครับ รูปปั้นเทพธิดาเมืองลิโตนี่จะอยู่ทางด้านล่าง ชั้นล่างของเมืองนะฮะ เดิน เดินวนรอบเมืองไป ตรงนี้ฮะ แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นเมืองใหม่ครับเมืองเทเลทาวนะครับแต่ว่าไปที่ศาลเจ้านี้ เป็นต้องทำ quest สร้างเมืองให้เสร็จก่อนนะครับผมนะ รูปปั้นของเทพธิดา Hylia จะอยู่ตรงกลางเมืองเลยครับผมนะ นับถือศาสนา Hylia กันฮะ แล้วก็ไปครับเมืองต่อมาครับเป็นเมืองของโกรอนซิตี้นะฮะ เมือง ภูเขาไฟฮะ ก่อนเข้าเมืองก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดกันไฟก่อนนะฮะ ชุดกันไฟหาไงสอนแล้วครับอยู่ในคลิปนะครับกดลิงก์ได้นะฮะ อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวก็เดินลงมาฮะจากศาลเจ้าแล้วก็ไปที่ เอ่อประมาณอยู่ที่บ้านของ ที่พักของหัวหน้าหมู่บ้านนะฮะ อ่าอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ไปที่เมืองเมืองทะเลครับผมนะ อ่าโอเคเมืองลูเนลินนะฮะ หมู่บ้านนี้นะครับมันจะอยู่ตรงริมชายหาดนะฮะ อาจจะสังเกตยากหน่อยนะฮะ แล้วก็ไปที่ ของโซลาโดเมนนะครับเทพธิดารูปปั้น Hylia จะอยู่ตรง ขึ้นไปที่ชั้นสองฮะตรง ก่อนทางเข้าไปหาคิงโดลาฟานนะฮะ จะมีรูปปั้นอยู่ตรงนี้อยู่ ต่อมาครับอ่าไปที่ ป่าโคล็อกนะครับ forest นะฮะ หมู่บ้านโคล็อกนะฮะวางมาที่ศาลเจ้านี้ แล้วก็ไปที่อยู่ตรง ด้านหน้าเก๊กเดคูนะฮะ และใต้ เก๊กเดคูเนี่ยก็จะมีทางเข้ามาฮะ อ่าก็จะเจอรูปปั้นเทพธิดา Hylia อันนี้หนึ่ง ตรงนี้จะมีร้านขายของต่างๆนะครับผมนะอ่ะต่อไปครับก็เป็น รูปปั้นเทพธิดา Hylia อยู่ตรงที่ พวกศาลเจ้าที่เป็นศาลเจ้ามังกรครับต้องเปิด ใช้เกล็ดมังกรเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่สามศาลเจ้าด้วยกันอันนี้ผมขอโชว์ ศาลเจ้าอันหนึ่งก่อนนะฮะอ่าอันนี้ ต่อมานะครับเราจะมาหา รูปปั้นเทพธิดา Hylia ครับที่ เมืองเฮตโนะนะฮะอ่ะเมืองนี้ เมืองนี้จะผมชอบมาบ่อยครับเพื่อมาแลกเปลี่ยน stamina กับ หัวใจกันนะครับผมนะเพราะมันมาง่ายดี นะก็มาเดินตรงมาครับ ออกเข้ามา แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ฮะมันจะอยู่หน้าบ้านนะฮะ เราก็สามารถแลกหัวใจได้ครับ แล้วก็มีอันนึงฮะจุดเด่นก็คือเมืองนี้นะครับสามารถ แลกเปลี่ยน stamina กับตัวเฮิร์ตกับ หัวใจได้นะครับโดยใช้รูปปั้น ปีศาจแห่งความมืดนะฮะ อันนี้ผมเคยสอนไว้แล้วใน ตอนช่วงของการดึงดาบ Master Sword นะฮะ เราสามารถ แลกสลับไปสลับมาได้ระหว่าง stamina กับหัวใจนะฮะ แล้วเราก็จะ จ่ายเงินแล้วก็รับเงินมาด้วยฮะ ตอน แลกกลับไปเราจะเสียเงินนะฮะแต่ตอน รับกลับมานี่เราจะได้ตังค์กลับคืนมา เออเสียอ่าครับผม ตอนรับกลับมาครับเราจะเสียตังค์ครับแต่ตอนแลกกลับไปเราจะได้ได้เงินอ่ะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นวิธีการแลกเปลี่ยนนะหัวใจกับ Stamina คลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับช่อง TGT Channel ครับไปก่อนครับสวัสดีครับ